สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารเช้าแบบง่ายๆ เป็นแซนด์วิชเบคอนน้ำผึ้งค่ะ หน้าตาดูดีน่าทานมากๆนะคะ แล้วก็มีสารอาหารครบถ้วนเลยค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย แล้วก็นำไข่สองฟองลงไปทอดก่อนค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วก็ทอดต่อไปเรื่อยๆ สุกได้ประมาณนี้ก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็นำขนมปังสองแผ่นค่ะ นำไปย่างในกระทะนะคะ ด้วยไฟอ่อน จากนั้นกลับด้านนะคะ ย่างจนกรอบดีค่ะ ใส่เนยลงไปเล็กน้อยนะคะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นเนยจืดค่ะ เมนูมื้อเช้าทำง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะทำทานตอนเช้าก็ได้ หรือว่าจะทำห่อไปทานตอนกลางวันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ย่างให้เหลืองกรอบดีทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นก็นำขึ้นไปพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทอดเบคอนต่อกันเลยค่ะ ตัวส่วนของเบคอนนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเบคอนแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ทอดให้จนเหลืองกรอบดีก่อนนะคะ พอทอดจนกรอบได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านอีกรอบนึงนะคะ ให้น้ำผึ้งเนี่ยเคลือบตัวเบคอนของเราทั่วๆกันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะไปเริ่มทำแซนด์วิชกันเลยค่ะ เตรียมขนมปังนะคะ จากนั้นเราจะใส่ผักลงไปค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นผักสลัดนะคะ หรือว่าเป็นผักกาดหอมก็ได้นะคะ ตัวส่วนของผักเนี่ยเพื่อนๆก็ปรับเอานะคะ ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไข่ดาวพับครึ่งแล้วก็วางลงไปค่ะ ตัวส่วนของไข่ดาวเพื่อนๆก็ถ้าหากชอบให้มีรสชาตินะคะ ก็เติมเกลือป่นเล็กน้อย หรือว่าพริกไทยป่นด้วยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็วางเบคอนตามลงไปค่ะ แล้วก็ชีสอีกหนึ่งแผ่นค่ะ แค่นี้ก็วางขนมปังอีกชั้นหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้มีรสชาติมากกว่านี้ก็สามารถเติมมายองเนสหรือว่าซอสมะเขือเทศได้ตามความชอบเลยนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ รสชาติที่ได้ก็จะเค็มแล้วก็ได้ความหวานจากน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ความมันจากชีสแล้วก็ไข่แดงค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูง่ายๆแบบนี้อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ